อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะจ๊ะ นี่ล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ของปี สองพันยี่สิบ ตามมาให้แล้วนะ กับเจ้า Lito CARITA นะคะ สปินสองท่อนที่ลูกค้าบอกว่ารอของกันมาทั้งปีนะคะ งวดที่แล้วมา สามสิบ คันหมดใน สอง วันนะคะ อันนี้มาได้อีกแค่ สิบ คันนะคะ มาแต่สปินนะคะ ถ้าเป็นคันสองท่อน ถ้าเบสจะมาแต่ท่อนเดียวนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมา ค่อยๆไล่กันทีละจุดถึงความสวยนะคะ ตัวนี้จริงๆนันนิกใช้เยอะมากนะ ไม่มีใครไม่น่าไม่รู้จักนะคะ กับเจ้า Lito CARITA SUPER X Cross นะคะ แบงค์ X Cross ตั้งแต่โคนไปจนถึงปลายเลยนะคะ ไกด์ซิกทรงเคอย่างดี ไปจนถึงปลาย tip top ก็เป็นสำหรับตีเหยื่อปลอมนะคะ อ่า มีความยาวเดียวแล้วก็ weight เดียวนะคะสำหรับสปินก็จะเป็นหกฟุตแปดสองท่อนนะคะหกฟุตแปดสองท่อน weight เหยื่ออยู่ที่หกถึงอา weight line อยู่ที่หกถึงสิบสี่ปอนด์นะคะ แต่จริงๆหนูว่ามันเทียบเท่ากับแปดสิบหกของพวกคันค่ายอื่นนะคะ แต่อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะ รับรองว่า action ดีนะคะ sensitive ไว ไกด์สวยนะคะ น้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมก็หกถึงสิบแปดกรัมนะคะ ด้ามเป็นทรงพุดเดิ้ล ยาวประมาณฝ่ามือนะคะ ไม่ถึงกับเป็นคัน jigging นะคะ ไม่ใช่คัน jigging นะ เป็นคันตีเหยื่อปลอม แต่เป็นคัน cast เหยื่อชายฝั่ง แล้วก็พวกเคาะกระดี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานปลาช่อนกระพง เก๋าชายฝั่งนะคะ ลูกค้าจะชื่นชอบกันเยอะมาก เพราะว่าปลายเขาจะมีความเพียว แล้วก็ไกด์ใหญ่นะคะทำให้ตีเหยื่อได้ไกลนะคะ นี่ เอาเรามาลองดูของงัดสักแวบหนึ่งนะคะ ของงัดสักแวบหนึ่ง จริงๆก็มีคลิปงัดไปแล้วแหละ อ่ะ ของ ของงัดหน่อย ได้มาแค่สิบคันนะคะ ก็เลยรีบลงก่อนนะคะ
นี่แหละตามมาให้เลยแหละ
อ่า ขอสะบัดนิดนึงพี่ นี่ลูกค้าช่วงนี้หาคันสปินจะไปออกหมายกระสูบปลาช่อนกันนะคะ กลับบ้านปีใหม่ อยากได้แบบ sensitive ดีๆ ตีไกลๆ แบงค์ X Cross นะคะ น้ำหนักคันเบา ไกด์ดี เหนียวหรือเปล่า ต้องดูอย่างนี้นะคะ ขอสุดนะ เป๊ะก็เป๊ะนะ อือหือ ก็มันก็ไม่เป๊ะนะ นี่สองท่อนนะเนี่ย ดูดิ ถ้างัดดีๆ ไกด์ตรงนี่ไม่ต้องห่วงนะคะพี่ ไม่ต้องห่วงนะ sensitive ดี อ่า บอกนิดนึง ตรงช่วงรอยต่อนะคะ ขอรอยต่อทีนึงนะคะ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะเลยมาก ทำไมมันต่อไม่สนิทนะคะ คือสไตล์ Japan เขาจะต้องต่อแบบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ สมัยเนี้ย นะ เห็นไหม เขาจะมี serial number อยู่นะคะ นี่ แค่ให้มันตรงกันแค่นั้นเองนะคะ เสียบอยู่คืออยู่แล้วนะคะ อ่ะ งัดค่ะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงโหความเหนียว ถ้าคุณซื้อของแท้ไม่ต้องกลัวเรื่องความเหนียวเลยนะคะ ขออย่างเดียวอย่าสายขาดแล้วไปฟาดนู่นฟาดนี่ อันนั้นก็ ไม่รอด อะไรก็ไม่รอดโอกาส เรียบร้อยเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิด ตกปลา สบายค่ะพี่ นะแกก็ลุยหมดนะ งานนงงานแหนนี่แกลุยแบบโอ้โหพายเรือพายเรือลุยกันเลยนะคะ เจอผิดคิวไซส์หกไซส์เจ็ดเนี่ย ชะโดนะคะไซส์หกไซส์เจ็ดเนี่ยนะแกก็งัดออกมาได้นะคะ สบายๆนะ งัดออกมาแบบสนุกสนุกเลยแหละ ไม่กระด้างนะคะ ราคาโปรเดิมนะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาททั่วไทยนะคะ เหลือแค่ได้มาแค่สิบคันเท่านั้นแหละค่ะ ทั้งประเทศไทยมีที่หนูที่เดียวแล้วนะคะ กับเจ้า Lito CARITA นะคะ ตัว bass spinning นะคะหกฟุตแปดสองท่อน weight หกสิบสี่นะคะ หรือถ้าเทียบเท่ากับ เออสายค่ายอื่นเนี่ยก็คือแปดสิบ แปดสิบเจ็ดประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คลิป test เยอะ เช็คได้นะคะ ว่ามากี่ทีก็ไม่เคยไม่เคยเหลือนะคะ ไม่ใช่คำว่า มันมันหมดอยู่แล้วแหละ มันไม่เคยเหลือนะคะ ไม่เคยเหลือเกินสามวันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบไปแล้วนะคะ นี่ยกมาเข้ามาหนูก็เปิดแกะลังถ่ายกันเลยนะคะ ทิปท็อป เขาเกตลองลองฟูจินะคะ คือบริษัทเขาไม่สามารถตีคำว่าฟูจิได้นะ เพราะว่าราคาคันเขาไม่ได้แรงนะคะ ได้แค่ blank อย่างเดียวก็คุ้มแล้ว คือที่บอกว่าราคาไม่ได้แรงเนี่ย คือสามารถถ้าเรียกถ้าเรียกสเปคเป็นของไดว่าหรือชิมาโน่สเปคเนี้ย มันจะต้องมีอย่างน้อย ห้าพันเก้าร้อย นะคะ จริงๆ แต่ในของบริษัท Nitto เนี่ย เขาทำมาเพื่อคนไทยนะคะ ในราคาประหยัดนะคะ ก็เราลองดูได้เลยว่าคลิป test เขาเยอะแค่ไหนนะคะ พิมพ์ชื่อรุ่นใน YouTube ก็เจอแล้วนะคะ คลิป test ค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วข้อสำคัญคือของร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า เราขายเฉพาะของแท้ บริษัทเท่านั้นนะคะ นี่ ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะคะ ที่จะงัดอย่างเมื่อกี้ได้นะคะ X Cross ทั้งคันนะคะ ไกด์ซิกทรงเคตีเหยื่อไก่ spinning อย่างที่บอก พอเป็นไกด์ทรง ขายาว เวลาลอกเราติดใส่กับรอกเบอร์พันสองพันสวยๆนะคะ ถ้ารอก G-Max Wolf Limited เบอร์พันเนี่ยหล่อมากนะคะ ชุดนั้นหล่อมากนะ อันนี้ก็ไปตามคันมาให้ได้อีกหน่อยนึงก็จะรีบลงให้นะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วลูกค้าบอกจะขอรอไปดูในงานนะคะ พอกลับมา หน้าร้านหนูก็ขายหมดแล้วนะคะ อันนี้หนูไปขอปล้นสาขาอื่นมานะคะ ได้มาอีกแค่สิบคันนะคะ ก็เขาก็กลับมาหาซื้อกับหนูนี่แหละนะคะ ไม่มีที่ไหนเหลือแล้วนะ จากที่ทราบมานะคะ เก็บได้นะคะ เป็นของรางวัลตัวเองก่อนสิ้นปีปีใหม่จะได้ไปตกกระสูบน้ำไหลตกปลาช่อนแถวบ้านหล่อๆนะคะ ได้ทำรูปกลับมาอวดกันสบายๆนะคะ ตกปลาสนุกสนานนะคะ ไม่ต้องไปเครียดว่าโควิดมันจะมานะ เราก็ไปตกปลาของเรานะคะ ได้ปลามีปลากินแน่นอนสบายๆนะคะ ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้บ่อยๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ